ชาว
ประชาชนร้อนใจ
อำเภอ
ครับผม
แล้วเกิด อยากทำกิจกรรมเพื่อแสดงให้ทุกคนได้รู้ประชาคมโลกได้รู้ว่า
ครับขณะนี้นะครับขบวนครับก็ได้เคลื่อนไปเรื่อยๆครับเพื่อให้พี่น้องนะครับได้เห็นว่าคนชัยภูมิครับยัง
พี่น้องเราไม่ยอมแล้ว
ครับ
มีการต่อสู้อยู่กับ
นะคะค่ะ
นี่คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้น
เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
กิจกรรม
ครับหาประชาธิปไตยให้บ้านให้เมืองครับเรียกร้องความเป็นธรรม
คุณหมอเองก็ต้อง แทบจะไปร่วมกับทุกกิจกรรมในภาคอีสาน
แล้วก็ต่อต้าน
ค่ะเราก็ยินดี
โอ้โห
รัฐาธิปัตย์ครับของนายสุเทพเทือกสุบรรณ
เพราะว่าถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน
ซึ่งรัฐาธิปัตย์นั้น
ครับผม
นะคะทราบว่าทุกพื้นที่ตอนนี้เราลุกขึ้นมาหมดแล้ว
นายสุเทพเทือกสุบรรณได้ประกาศตัวเป็นใหญ่ได้ประกาศตัวออกมาแล้วว่า เขาต้องเสนอนายก
นะคะลุกขึ้นมา
ครับผม
ที่มาจากการเลือกตั้ง
พร้อมที่จะสู้เพราะฉะนั้น
พร้อมเลยสุ
ต้องเสนอคณะบริหารหรือว่าคณะ
วันนี้เราก็เลยมา ให้เห็นตัวอย่างค่ะ
ครับนี่คือตัวอย่าง sample เล็กๆ
รัฐมนตรีหรือว่าคณะต่างๆครับที่เขาต้องการเฮ็ดแบบใดก็ได้ครับ
ตัวอย่างค่ะของการปกป้องประชาธิปไตย
โอ้โห
ถ้าเขาสำเร็จจาก
เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่
รัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพเทือกสุบรรณครับ
เราไม่ได้รับความเป็นธรรม
ซึ่ง
จากระบบองค์กรศาล
ชาวอำเภอเจ้าของเขานะครับก็คงเสียว่าชาวชัยภูมิผู้รักประชาธิปไตยนั่นครับได้ออกมา
เมื่อนั้น เราก็จะออกมาปกป้องนายกปูของเราที่นายกมาจากการเลือกตั้ง
โอ้
ขับเคลื่อน
ค่ะ
โหสุดยอดครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ครับเพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอเจ้าของเขาครับได้รับทราบ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ
หรือ ในการทำกิจกรรมในมื้อนี้ครับก็ขอให้พี่น้องของเขาได้เข้าใจว่าบ่ได้มารบกวนพี่น้องบ่ได้สร้าง
เรามาเพื่อรวมพลัง พลังของคนเสื้อแดง ทุกปี
คุณผู้ชมครับผมก็เดินอยู่ในขบวนนะครับคุณผู้ชมครับ ผมอย่างที่บอกคุณผู้ชมพูดเสมอคุณผู้ชมครับบรรยากาศคือช่วงนี้มันยังไงมันก็ร้อนคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นเดือนเมษายนคุณผู้ชมครับเดือนแห่งปีใหม่ไทยของเราคุณผู้ชมครับหน้าสงกรานต์ของเรานี่เองครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจของพี่น้องคุณผู้ชมดูได้เลยครับ ไม่ร้อนมั้ง <laughs> ร้อนแต่ว่าทุกคนสู้คุณผู้ชมครับนี่คือการเรียกร้องประชาธิปไตยของชาวชัยภูมิครับ คุณลุงครับหนักไหมครับเนี่ยคุณลุงครับ
ไม่หนักครับ
เรียกร้องหาความเป็นธรรมเป็นที่ถูกต้องนะครับขอพี่น้องได้เข้าใจครับต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่าง
ไม่หนักครับไหนลองหน่อยคุณลุงครับ หนัก ไม่หนักอะลุง
ครับไม่หนักครับ
สูงครับที่ความสะดวก
ทำไมไม่หนักอะเอาลุงถือไม้ผมถือธงให้
ไม่หนัก เพราะมันใจสู้ครับ
ต้องขอกราบขอบคุณเป็นสูง
เพราะมันใจสู้นะ
ครับ
พี่น้องที่เคารพครับในงานนี้ครับซึ่งถ้าหากครับพี่น้องครับได้ออกมาให้เขา
ลุงอายุเท่าไหร่ครับลุงครับ
64ครับ
การปกป้องประเทศ
64 มาเดินเยี่ยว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 อย่างนี้ได้เลยลุง
ใต้
ใจมันสู้มันก็ไม่เหนื่อยแล้วครับ
ไต่ครับ
ใจมันสู้มันก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
ของ
เรียกร้องประชาธิปไตย
ครับเรียกร้องประชาธิปไตยความ
ตลอดไปครับซึ่ง
เรียกร้องมานาน
เป็นธรรม
เป็นอย่างแล้วครับแต่เกิด
ยังลุง
มานานแล้วครับแต่ปี
ได้เห็นมาครับแต่ว่าเจ้าคนบอกตามประชาธิปไตย
4553ครับ
ตั้งแต่ปี
ว่าเขาเป็นทาง
ครับผม
53 สู้ตลอด
กฎหมายครับต้องเรียกกันแต่เขาเอื้น
สู้ตลอดครับ
แดดร้อนก็ไม่กลัว
กัน
ไม่กลัว
แท้ๆที่ประชาธิปไตยนั่นแหละ
งานรวมพลที่กรุงเทพอะไรก็ไปตลอด
ไปทุกทีครับไปหน้าเวทีเลยครับ
มาแบบ คุ้มครองเพื่อปกป้องเขา
ไปตลอดเลยใช่ไหมหน้าเวทีก็ไป
ความที่
ไปครับ
อยู่หน้าเวที
ครับผม
ขอพี่น้อง
คุณลุงครับถามคุณลุงหน่อยครับรัฐาธิปัตย์เอาไหม
ไม่เอาครับ
นายกแต่งตั้งเอาไหม
เอาครับ
เฮ้ยนายกแต่งตั้งนี่
โอ้
ไตครับ
เรียกตั้งโอ้ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
ต้านนายก
เอาเรียกตั้งครับ
เอาเลือกตั้งนะ
ครับเอาเรียกตั้ง
เอาเลือกตั้งแต่งตั้งไม่เอา
ครับ ครับแต่งตั้งไม่เอา
รัฐาธิปัตย์ไม่เอา
ไม่เอาครับ
กำนัน นันสุเทพเอาไหม
ไม่เอาครับ
เอาแล้วลุงขอบพระคุณมากครับลุงครับครับ
ครับผมสู้สู้สู้
พี่น้องครับ
สู้ครับสู้ครับ
เลือกตั้ง
สู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียวครับ
ได้ทราบว่า
ชาวจังหวัดชัยภูมิของเราสู้ลูกเดียวสู้ตายลูกเดียว
ครับผม
ครับ
ในฐานะนี้ครับขอพี่น้องได้รับทราบกัน
คุณผู้ชมครับบรรยากาศการเดินเรียกได้ว่ามีพี่น้องประชาชนออกมาต้อนรับด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับคุณแม่ครับมีพี่น้องชาวชัยภูมิออกมาต้อนรับขบวนด้วย
ค่ะใช่ค่ะเขาต้องการเข้ามาร่วมขบวนอยู่เหมือนกัน
แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้
แต่ว่ามันมีข้อจำกัดค่ะพอดีมันมาไม่ทั่วถึงนะคะ
ไปตรงนั้น ครับผมแต่ว่าเขาเองพอเดินผ่านบ้านเขาเขาก็ออกมาต้อนรับเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูกันครับไปครับคุณแม่ครับ ไปคุณผู้ชมครับนี่ก็กำลังเดิน ตามผมกำลังเดินพร้อมกับขบวนไปนะคุณผู้ชมครับ ธงไตรรงค์ของเราโบกสะบัดคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือชาติไทยที่เอาประชาธิปไตยคุณผู้ชมครับ
พี่น้องครับพี่น้อง
ชาติศาสตร์กษัตริย์คือธงไตรรงค์ของเรานี่เองครับคุณผู้ชมครับอุ้ยอุ้ย
ประชาธิปไตย
อ่ะ
ไปเลือกตั้งของเราครับที่รักประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้ง
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อรู้
ไอ้เพื่อนนี่ไม่ได้ใส่เสื้อหรือมาช่วยนะ
มีเงินบริจาคด้วย
บริจาค
มีเงินบริจาคด้วยครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ ใส่มาเหรอ
มีเงินบริจาค
ค่ะพี่อยากได้อยากได้
อยากได้เหรอครับ
ค่ะ
เอาไปเลยครับ ฝากถือหน่อย
อยากได้ค่ะอยากได้อยากได้ อยากได้ แต่ว่าน้อยไปหน่อยค่ะมีตัวเดียวเอง
มีตัวเดียวแต่มันเลื่อนเหงื่อผมหน่อยนะครับ
ขอบคุณ
ครับผม เอาไปแล้วต้องใส่นะ นี่คือเสื้อนักสู้ประชาธิปไตยชัยภูมินะคุณผู้ชมนะครับผม
เปิดอยู่เลย
เปิดเอเชียอัปเดตดูตลอดไหม
เปิดเดี๋ยวนี้เปิดตลอดเลยเดี๋ยวนี้ก็เปิดเลย
เปิดอยู่เลยตลอดใช่ไหมครับ
ดูประจำปัจจุบัน
ทำไมถึงเป็นคนเสื้อแดงอ่ะ
รักเสื้อแดง
รักเสื้อแดง
เสื้อแดง
รักเสื้อแดงนะ
รักมากเลย
รักมากเลยรักท่านนายกทักษิณไหม
รัก
นายกยิ่งลักษณ์อ่ะ
เลยเกลียดไอ้สุเทพเกลียดมากมาก
จ้า
ไอ้สมองหมาปัญญาควายเนี่ย
จ้า
แดง 100%
แดง 100% ชาวชัยภูมิสุดยอดมากๆจ้า จ้า
ยังเปิดอยู่เลย
จ้าโอเคครับผมตามขบวนก่อนขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับต้องบอกว่ามีเงินบริจาคด้วย
เราไม่โดดเดี่ยวแล้ว
มีอีกเหรอโอ้ยขอบพระคุณครับขอบพระคุณ90 บาทแล้ว
เรามีเงินทุนแล้ว
เรามีเงินทุน
แล้ว
ครอบครัวทหารทำแดงทั้งตระกูล นี่ก็อยู่ในท้องเลยแดงอยู่ในท้องเลย
สุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับ
แดงในท้องเลยครับ
ไอ้ น่ารักมากๆครับคุณผู้ชมครับครอบครัวนี้ชื่ออะไรคุณพี่ครับ
ของเพชรไพศาลธรรมค่ะ
คุณพี่ครับ
เบญจวรรณค่ะเบญจวรรณไพศาลธรรม
โอ้ย ครับผมเป็นครอบครัว
ประธานกองทุนสตรีนะคะ
โอ้ยครอบครัวนี้น่ารักมากครับคุณผู้ชมครับครอบครัวนี้ครับ
ยิ่งรักโดยตรงค่ะ
ยิ่งรักโดยตรงนะสุดยอดมากคุณผู้ชมครับครอบครัวของนักประชาธิปไตยโอเคขอบพระคุณมากครับพี่ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ไปคุณผู้ชมครับเสียเสื้อไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ทนเราไม่ทนเพราะคนครับไม่ใช่ควาย ไม่ต้องคิดแทนเรา เราคิดเองได้อย่าสนตะพลายความคิดกัน เสื้อแดงเรารักประชาธิปไตย เสื้อแดง เราก็รักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน ขอหน่อยได้ไหม ให้คนเสื้อแดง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 
ครับกราบเรียนท่าน อดีตรัฐมนตรี สุรวิทย์ คนสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง เป็นความภูมิใจของชาวชัยภูมิครับที่มีรัฐมนตรีนะครับ ท่านตัวแทนกกต.จังหวัดชัยภูมิ ท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านธนิกมาศรีพิทักษ์นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ก็ดีใจที่ได้มาพบท่าน รู้สึกมาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ มาไม่ถูก แต่ก็ดีใจที่ได้ร่วมเดินรณรงค์ ปกป้องประชาธิปไตย ท่านที่เคารพครับประเทศไทยนี่มันแปลกนะครับ ประกาศตัวว่าเป็นประชาธิปไตยแต่จริงๆไม่เป็นเลย รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนควรจะมีอำนาจเต็มร้อยแต่ไม่เต็มร้อยทำได้ 30% ถึง 40% ก่อนเป็นสส ผมก็คิดว่าไม่เชื่อ แต่พอมาเป็นนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองที่ผ่านมาหลังการปฏิวัติเนี่ยทำให้เราเห็นจริงๆว่ามันมีอำนาจนอกระบบซ้อนอยู่ ซึ่งเมื่อกี้นี่โฆษกคือนักประชาธิปไตยเนี่ยต้องทราบข้อมูลจริงๆนะครับ ที่เขากล่าวว่าอำมาตยาธิปไตยน่ะมันมีจริง ไม่ใช่ว่าไม่มีจริงนะครับมีจริง หรือที่เขาเรียกว่าเป็นอำนาจนอกระบบหรือที่เป็นมือที่มองไม่เห็นมีจริงทุกอย่างครับ เพราะอะไรถ้าไม่มีจริงป่านนี้เราต้องไม่ต้องมาเดินรณรงค์เป็นนักสู้ประชาธิปไตยแล้วครับ